หมูทอดไม้ละบาทจ้าหมูทอดไม้ละบาทจ้าข้าวเหนียวฟรีจ้า หมูทอดไม้ละบาทจ้าข้าวเหนียวฟรีจ้า หมูทอดไม้ละบาทจ้าข้าวเหนียวฟรีจ้า
เออ ป้าครับผม เอา5 ไม้ครับ
ห้าไม้เลยจ้าได้จ้าห้าไม้ก็5 บาทนะจ้าข้าวเหนียวในกระติบอะหยิบเอาเลยข้าวเหนียวฟรีจ้ะ อ่ะ
โอ้ยหมูทอดไม้ละบาทเองเหรอครับป้าทำไมป้าขายถูกจังเลยอะครับ
ป้าไม่ได้ขายเอากำไร ป้าก็อยากจะช่วยคนลำบากก็แค่นั้นเอง
จ่ายตังค์ครับป้า
หยอดในกระป๋องนั่นเลยจ้า
โอ้ป้า ป้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยเหรอครับ นอกจากจะขายหมูทอดราคาถูกแล้วเนี่ยป้ายังเอาเงินไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกอะใจดีจังเลย
ตอนนี้คนไทยกำลังลำบากอะไรช่วยได้ก็ช่วยจะมากจะน้อยก็ดีกว่านั่งอยู่เฉยอะ จ้ะ
ผมมีแค่3 บาทงั้นผมเอา3 ไม้นะครับป้า
ได้
ได้อิ่มท้องแถม ยังได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีก ขอบคุณนะครับป้าที่เป็นสะพานบุญให้พวกเราคนยากไร้สองคนได้ช่วยเหลือคนอื่น
จ้า อันนี้จ้ะ หยอดนั่นเลย
ขอบใจนะจ๊ะ
พี่ เยป้านั่นมันขายอะไรอ่ะ ทำไมมันถึงขายดีแบบนี้อ่ะดูดิคนลุมร้านมันเต็มเลยอ่ะ
เออนั่นดิ ร้านเราอ่ะขายข้าวแกงมาตั้งนานแล้วคนเข้านิดเดียวเอง นี่นั่นมันขายอะไรทำไมคนเยอะจังอ่ะ
นั่นแหละดิพี่ฉันว่านะเราไปแอบดูกันไหมว่าเยป้านั่นน่ะมันขายอะไรคนถึงได้เยอะขนาดนั้น
เฮ้ยแอบดูเลยเหรอ
เออ
ไปดิไป
โอ้
ไป
เออไป
รีบไปลูก
หมูทอดไม้ละบาทจ้าหมูทอดไม้ละบาทข้าวเหนียวฟรีจ้า
หมูทอดไม้ละบาท นี่มันอะไรกันป้าทำไมขายถูกอย่างเงี้ย
ป้าขายไม่ได้กำไรนะจ๊ะทุนยังไม่ได้เลยป้าอยากจะช่วยคนยากไร้อะแล้วก็เอาเงินไปช่วยคนน้ำท่วมด้วยจ้ะ
แหมป้า ทำตัวเป็นคนดีมีน้ำใจ เศรษฐกิจแบบเนี้ยยังจะทำตัวเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่นอีกเหรอ
ถ้าป้าไม่ช่วยพวกเองจะช่วยหรือไงล่ะพวกเองช่วยป้าก็จะได้เลิกทำ
เว้ยว้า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 ยบ้าเหรอป้าทำไมฉันต้องทำตามป้าบอกด้วยเนี่ยฮะ
ใช่พวกฉันเนี่ยไม่ใช่เทวดานางฟ้านะจ๊ะเศรษฐกิจแบบนี้น้ำท่วมแบบนี้ตัวใครตัวมันจะดีกว่า
ใช่
พวกเองไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าทำเอง
ไม่รู้แหละ ยังไงนะป้าก็ต้องเปลี่ยนราคาตะโกนขายปลาไม้ละบาทเนี่ย ห้ามขายไม้ละ1 บาทต้องขายไม้ละ10 บาทเท่านั้นเข้าใจไหม
โอ้ยไม่ได้หรอกมันแพงไป คนยากไร้เนี่ยเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ไม่รู้แหละ ป้าห้ามขายไม้ละ1 บาทเข้าใจปะเพราะว่าคนได้ยินว่าป้าขายไม้ละบาทเนี่ยเขาก็แวะมาซื้อร้านป้าหมดแทนที่จะไปร้านฉันป้าแย่งลูกค้าฉันเหรอฮะ
โอ้ยมันก็สิทธิ์ของลูกค้าเขาเขามีกำลังซื้อที่ไหนเขาก็ไปซื้อที่นั่นแล้วทำไมข้าต้องเปลี่ยนสิทธิ์ของข้าข้าขายอยู่ข้างบ้านข้า ข้าไม่เปลี่ยน
ป้า พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม บอกให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนดิวะ
ข้าไม่เปลี่ยนเว้ย
อีป้า จะเอาแบบนี้ใช่ไหมฮะฉันพูดดีๆด้วยแล้วนะ
เนี่ยเหรอพูดดีข้าอยู่ของข้าพวกเองนั่นแหละเข้ามาหาเรื่องข้า นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าคนจะทำฟาร์มดีแต่ก็มีมารผจญ
อีป้า
เดี๋ยวหยุด
อะไรเล่าพี่
ใจเย็น
โอ้ย
เชื่อพี่
ใจเย็นอะไรอีกเล่า ไม่เห็นเหรออีป้ามันพูดอะไรฮะ
เชื่อพี่พี่มีแผน
ไปกันเลยไม่ไปอะโดนแน่
ไปสิ ไป
ไว้ก่อน
นี่
อุ้ยพี่ จะดึงฉันกลับมาร้านทำไมเนี่ย
เสียงดังโวยวายกันทำไมอะ พี่อะมีวิธีที่ดีกว่านั้น
วิธีอะไรอ่ะพี่
<laughs> นี่คิดดูนะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอ้โธ่เอ้ย
อะไรอ่ะ ฮะ ขโมยปี๊บใส่เงินช่วยคนน้ำท่วมเนี่ยนะพี่อุ้ย
เผาสิ จะแหกปากทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาได้ยินหมดหรอก
เอ้าก็ฉันตกใจนี่พี่ขโมยเลยนะถ้าเกิดว่าโดนตำรวจจับได้อะจะทำยังไง
ก็อย่าให้มันโดนจับสิ มันต้องใช้หัวหน่อย คิดดูนะ ถ้าเราขโมยปิ๊บใส่เงินน้ำท่วมยายป้านั่นมาได้ เราก็จะได้เล่นงานยายป้านั่น แถมเราก็จะได้เงินมาฟรีๆอย่างเงี้ย มีแต่ได้กับได้สบาย
เหรอ แล้วพี่ทำไงอ่ะ มีวิธีแล้วเหรอ
เออ <laughs> ทำไงเนาะ
อะไร
<laughs> คิดออกแล้ว
<laughs> คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว
อ๋อโอเค แน่ใจนะว่าคิดออกอ่ะ
แน่ใจสิรับรองเจ็บป้านั้นน่ะสำลักน้ำตายแน่ๆ <laughs> ตีอีกแล้ว
ทำไมมันสองคนมองมาแต่ทางนี้วะ ท่าทางมองแปลกๆสงสัยจะมีเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย มีอะไรเหรอจ๊ะ
ป้า เอาหมูทอดไม้หนึ่งจ้ะ
เอา เมื่อเช้ายังพูดไม่ดีอยู่เลย มาบ่ายเข้ามาพูดดีด้วยมันมีอะไรแปลกๆไหมเนี่ย
ป้า คนเราก็เปลี่ยนกันได้ป้าฉันก็อยากจะช่วยป้าอุดหนุนน่ะ ช่วยคนน้ำท่วมด้วยไง
เออพอดีที่ทอดไว้นะมันหมด เดี๋ยวป้าทอดใหม่ให้นะรอแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
อ่ะบาทหนึ่งจ้ะ
อ้าวป้า ปี๊บมันหายไปไหนอะ
ก็อยู่ตรงนั้นอ้าว ปี๊บหายไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลย พอเองมาปี๊บเงินมันก็หายไป นี่เองเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ป้า อย่ามากล่าวหากันสิฉันอุตส่าห์จะมาช่วยอุดหนุนทำบุญกับโดนใส่ร้ายซะอย่างนั้นแหละถ้าป้าไม่มีหลักฐานอย่ามากล่าวหานะ ฉันว่านะป้าเป็นคนเอาไปเองหรือเปล่าฮะ
ข้าจะทำแบบนั้นทำไม ถ้าข้าทำแบบนั้นน่ะข้าจะมาขายหมูทอดเหรอไม้ละบาทน่ะ
ทำแบบนั้นทำไมก็สร้างภาพไงป้าแหมทำเป็นมาขายหมูทอดไม้ละบาทแล้วก็เอาปี๊บมาตั้งว่าช่วยบริจาคน้ำท่วมที่แท้ก็สร้างภาพคนมาเห็นเขาก็นึกว่าป้าเป็นคนดีมันก็แค่กลยุทธ์การขายนั่นแหละว่าแหมป้าเนี่ยฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่จริงข้าไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อย
แม่สะใจยายป้านั่นจริงๆเลยเว้ย อุ้ยแต่ว่าปิ๊บเนี่ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าต้องมีเงินเยอะแน่ๆเลยไหนขอพี่ดูหน่อยสิว่ามีเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย นี่มันน้ำมันนี่หว่า
นั่นไง ขโมยปี๊บจริงๆด้วย <laughs>
โอ้ยไอพี่มอสจะเสียงดังทำไมวะโดนจับได้เลยเนี่ย
โหแอนนั่นแหละเกี่ยวถังแล้วใช่ไหมพี่เนี่ยนี่มันถังน้ำมันเกี่ยวขึ้นมาทำไม
ฮะ
ลงก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยทำไมมันติดอย่างนี้วะเนี่ย
สมน้ำหน้าเจอกาวติดทนเข้าไปเป็นยังไงล่ะ <laughs>
ฮะ กาวนี่หมายความว่าไงป้า
นั่นดิหมายความว่าไงฮะอีป้า
ข้าไม่ไว้ใจพวกเองตั้งแต่แรกแล้วปี๊บน้ำมันทากาวอ่ะฝีมือข้าเองละโว้ยปี๊บเงินอ่ะ มันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
<laughs>
อีป้าอุ้ย เฮ้ย
เอาออกไหมน่ะ
มือก็ไม่ออกแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย
<laughs> ท่าทางสองคนนั้น จะไม่ใช่คนดีอ่ะ ถ้าพวกเองทำอะไรไม่ดีอ่ะ จะได้เจอดีกับฉันแน่
อีป้า
เป็นไงล่ะถึงข้าจะแก่แต่ข้าก็ไม่โง่นะโว้ยถ้าข้าไม่แน่จริงอ่ะข้าไม่อยู่มาจนถึงป่านนี้หรอก
เยอะเย้ยด้วย แอน ช่วยพี่ลงไปก่อนเร็วเดี๋ยวคนอื่นไม่เห็นเข้า
โอ๊ยจะช่วยยังไงหรอพี่
โอ้ยมือก็ติด ปีนลงก็ไม่ได้ โดดก็ได้วะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ย หลังหักแล้วมั้งเนี่ย
สมน้ำหน้าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไหวไหมเนี่ยเอาลุกขึ้นเร็วอุ๊ยหนัก
ป้า
เกิดอะไรขึ้นครับป้า
ก็ไอ้ผัวเมียสองคนนี่นะสิมันคิดจะมาขโมยปี๊บเงินที่ข้าจะเอาไปบริจาคน้ำท่วม แต่ดีนะที่ข้าน่ะไหวตัวทันก่อน
เลวจริงๆเลยอ่ะไอ้พวกมารสังคม แบบนี้ต้องจับส่งตำรวจได้เขตเลย ป๊อป
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเอามือสกปรกแกออกไปนะเว้ยออกไปไป
ถึงพวกมันสกปรกแบบเนี้ยแต่จิตใจมันสะอาดกับแกร้อยเท่าจับไปเลยจับไอ้สองคนผัวเมียไปส่งตำรวจเลยเดี๋ยวข้าจะให้หมูทอดคนละ10 ไม้
โอ๊ย
เอาไปเลย
ไป ไปเว้ยไปไม่ไป
ไปทั้งปี๊บมาแหละไปเลย
เฮ้ย หยุดนะเว้ย ก่อนจะพาไปสำรวจอะ เอามือกูออกจากปี๊บก่อนได้ไหม เอาออกก่อนนะ
ไปเลยไปทั้งปี๊บมาแหละ
โอ้ย
ยกให้
โอ๊ย โอ๊ยไปวะไปไม่ไปเว้ยไป
ไปเลย สมน้ำหน้า